เอาวะออกด่านหลัก อ๋อทันหินเหรอ อืม อ๋อด่านนี้เหรอ บ้านใหญ่เป็นกลาง อืม คือแบบจะรอดกี่คนไม่รู้นะแต่ ไล่เพื่อความสนุกอะเอามันอะตอนเนี้ย
Yeah, boy.
อืม เราเจอแมงมุมปะ ไม่ใช่แมงมุมว่ะ เฮ้ยบิดเบือนเหรอ เอาวะบิดเบือนว่ะเบิร์บิดเบือน อันนะ รู้ตัวไวจังเลยนะพวกเองเนี่ย อืม คือแล้วพี่เห็นไงน้องเข้าใจปะ เอาแมงมุมด้วย สบายแล้วแมงมุมอย่างเงี้ย อืมเดี๋ยวมาห้าพี่ให้ปะน้อง แหมลุงแอดนะเดี๋ยวได้โดนนะลุงแอด อืม มา มาไล่เพื่อความสนุกละไม่สนใจแล้วว่าจะยังไงช่างแม่ง เอ้ยเมื่อกี้ก็เห็นรอยเท้านี่หว่าขึ้นข้างบนเหรอ จริงด้วยข้างบน อย่างนี้โดนแน่ๆครับ ง้างตั้งแต่บางลำพูง้างตั้งแต่บางลำพูมานี่ อุ้ยปั่นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วน่ะ โหปั่นจะเสร็จแล้วนี่หว่า จริงๆเราควรจะซ้ำนะเว้ยแต่เครื่องมันยังห้าเครื่องก็ไม่อยากจะจริงจังเท่าไหร่นะ โอเคเก้าเก้าก่อน โอ้โหเครื่องไม่ปั่นจะเสร็จแล้วสุดยอดว่ะ อื้อหือไม่มองอะไรเลยคนนี้มานี่ ไม่ต้องมีหรอกถ่วงโค้งถ่วงเกมอะถ่วงเครื่องอะไม่ต้องมีหรอก ไล่อย่างเดียวไม่สนโลกใคร ไม่สนลูกใครนะ อืม แหมวิ่งเฉียงใหญ่เลยนะเราอะ แต่ไม่เป็นไรครับเราเราเอาเอาให้ตายดีกว่าจะมีคนมาช่วยอะไรปะ อย่างนี้ถือว่าเร่งเฟสเพื่อนให้ตายไวนะเนี่ยทำเป็นเล่น อืม อย่างนี้ไม่ดีนะถือว่าเก็บแมงมุมอย่างนี้ไม่ดีนะบอกเลย จะโดดหน้าต่างทำไมวะ ในเมื่อมันมี ไอ้นั่นอยู่แล้ว เราทำพังประตูไปแล้ว แต่ไม่ใช่ปัญหา เอาดี เองคิดว่าเองจะหนีความผิดจากพี่ได้ก็ลองดูเซ่ เออยังเป็นมุมขั้นหนึ่งเออมาขั้นสองแล้วไปน้อง อย่างนี้ไม่รอดแล้วครับอย่างเงี้ย Nope. ยังจะดื้ออีกมานี่เลยดื้อเหรอมานี่ นั่นนะ มิเคล่าเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นว่าเป็นเป็นแมงมุมแล้วเนี่ยเลยไม่อยากจะฆ่าเท่าไหร่นะ นั่นนะย่อด้วยโอ้โห ทำไมคนที่คนที่ทำตัว toxic ต้องเป็นคนที่ไปขับแมงมุมด้วยวะไม่เข้าใจวะ เนี่ย ให้คนดีๆเป็นไม่ได้แบบขาแมงมุมเนี่ย ผมเจอสองคนไงแค่นั้นพี่ปีเซเดเบสเข้าใจป่ะเซเดเบส ยังไงน้องยังไงยังไงยังไง ข้างหน้าต่างเปล่าไม่เอาอ่ะอืม นี่เจอคนสุดท้ายคือจบเกมแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีลูกเองคือชิบหายไว้วอดนะ อืม เกมจบปะเนี่ย อ่ะก็มาดิ ก็มาดิ คิดว่าพี่กลัวไหมล่ะหืม เออคิดว่าพี่กลัวไหมล่ะคิดว่าส่องไฟฉายคิดว่าเท่ไหมเดี๋ยวเจอแมงมุมพี่อ่ะแล้วก็ร้อง อย่างนี้แตกอะเนี่ย หลงไฟอืมหลงไฟอ๋ออะไรวะเนี่ยเกมจบแล้วโอ้โห นึกว่าจะแน่โอ้โหถ้าเป็นส่องไฟฉาย มีการมาย่อด้วยนะ โอ้โห แหมนี่รออะไรอะ คิดว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่งเหรอ อืมคิดว่าเก่งเหรอ คิดว่าเก่งเหรอน้อง ตีสี่อะเนี่ยอยู่กันสี่คนเลยอะตีสี่ เกมจบแล้วเพื่อน อันนี้แห้งแล้วมั้งเนี่ย แต่ก็ถ้าเกิดให้พี่เล่นไมเคิลมันก็จะจบไวอย่างนี้นะถึงจะไม่ใช่จับเทงก็อาจจะจบไวแบบนี้ก็ได้นะ เอ้ยไม่แน่อาจจะมีราวทูก็ได้นะอาจจะแบบดิ้นทุกเองไงราวทูไว้แล้ว ตอนนี้ก็คือศพเพื่อนที่ตายไปแล้วนะ โอ้ใส่แมสแบบมันเลยดูดีอ่ะ เกมจบแล้วว่ะ เฮ้ย เรามาเองว่ะเฮ้ย ตึงเกินตึงเกินตึงเกินแล้วไงอ่ะ เรามาเองแล้วทำให้ชีวิตเองดีขึ้นไหมอะ เอาวะ บอกแล้วมันต้องมีราวทู พวกนี้มันต้องมีราวทู อืม เรามาเองมันได้ใช้แล้ววะ <laughs> สุดยอดเลย น่าจะ แอบปั้นเล็กปะ เนี่ยจริงด้วยสัญชาตญาณเซอร์มันก็อยู่อยู่อยู่แค่นี้แหละวนลูปอะ ไม่บ้านเล็กก็ safe zone อะ เห็นออร่ามันก็ดีอย่างนี้แหละ มันจะได้รู้ว่าเซอร์แบบ ทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย มาสองเอาแตกละ โอเคเก้าเก้าไปก่อน เอ๊ะ แมงมุมขั้นสามบอกเลยว่าเพื่อชิบหายไว้วอด จริงๆควรจะด่าคนเป็นขับแมงมุมนะว่าทำไมถึงไปแจกขาแมงมุมให้อะไรเงี้ย ดูดิขี่มอไซค์ไล่เยี่ยวิ่งอย่างไวเลย โอ้โหเฮียไม่ถึงว่ะ ลืมไปว่ามันไม่ได้ยาวขนาดนั้นแขนไมเคิลไอ้เหี้ยนึกว่าลูฟี่โอ้โห แขนมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นไงแต่ก็ยังวิ่งไวอยู่ เออ โอ้ อันนี้คือกูติดเล่นแล้วนะ หายไปสองแตกแล้วนะ ได้เวลาจริงจังแล้วไอ้เหี้ยติดเล่นมาเยอะแล้ว ติดเล่นมาเยอะแล้ว มาตายซะ เรียบร้อยอย่างเงี้ย ไม่เหลือเครื่องเดียวแล้วเหรอ ไวจังแฮะ มันไม่หิวแล้วอ่ะมันรู้ว่าถ้าเกิดหิวก็โดนทีเดียวล้มอยู่ดีอะนะมันก็ฉลาดอยู่มั้งหรือมันขี้เกียจหิวก็ไม่รู้ พี่พี่ปั่นเหรอ มันก็สนุกดีนะไล่อย่างเงี้ย อืม น่าจะลุมฮิวกันแล้วมั้ง ตอนแรกก็จะแบบคิดเข้าข้างเซิร์ฟนะว่าคงไม่ฮิวหรอกเพราะว่าเสียเวลาใช่ไหมสักพักไม่ฮิวเสร็จเลย อีหยังวะ เอาวะฮิวเสร็จสองคนเลยเหรอ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เอาดิอยากรู้จะจะจะแก้เกมยังไงฮะ วางมันปัดเครื่องนี้วะ คิดว่าพี่ไม่กล้ามั้งน้อง
Nope.
โอ้ คิดว่าพี่ไม่กล้ามั้งฮัลโหล มานี่เลย อืม คือมันต้องกล้ากล้ามากเลยนะเว้ยแบบไปปัดตรงเนินอะตรงเนินไม่มีไม่มีอะไรเล่นเลยถ้าเกิดไม่มี balance อะอย่าหาเล่นนะ เออ อืมอืม เหมือนจะตายหมดแล้วเนี่ยแต่เป็นเล่น ไม่เจอหลุมแฮะ อ้าว ก็ยังเจอหลุมอยู่โอ้โห ก็ยังคงเป็นเทพเจ้าแห่งหลุมอยู่เหมือนเดิม เออ ถ้าถามว่าเห็นออร่ามันดีไหมมันดีนะเว้ยคือมัน คือมันรู้ว่าเซิร์ฟมันทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย ไม่ทันหรอกครับเซเดอร์เบสบอกให้ไม่ทันหรอก ต่อให้ปั่นใกล้ใกล้จะเสร็จด้วยยังไงก็ไม่ทัน แต่ปะเห็นออร่าเห็นไหม เนี่ยเห็นออร่าเว้ยมันดีอย่างงี้เว้ย บูลลี่นะ เองบูลลี่พี่เหรอน้อง มานี่เลย เองบูลลี่พี่พี่ก็จะบูลลี่เองกลับพี่จะบูลลี่เองทุยพี่จะโมลีเองหน้าประตูเข้าใจปะ เอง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 ได้ตายแน่ นี่ ชมหน้าของคนบูลลี่ต้องโดนอย่างนี้นะจับเทงเสียบ เคว้งออกหน้าประตูเลย ฆาตกรไร้ปราณี ยุติร้อยนะเนี่ย เฮ้ย จี จี ว่ะโอเคแล้วก็ จี จี กลับนะอย่างเงี้ย